สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล นี่เราก็เจอละ นี่หนึ่งดอก มันเท่าแล้วก็เอา เอาไปนึ่งจิ้มแจ่ว โอ้ยจะไปหาซื้อกระเป๋าอยู่ อันนี้มัน หิ้วแล้วมันหนักหนัก โอ้ย นี่นะคะแอดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู นี่เราก็ได้เยอะอยู่นะ มาไปนึ่งจิ้มแจ่ว ป่านั้นมันฮก มันฮกเกินมันไม่ได้โล่งแบบนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป นี่เจอเห็ดอะไรเนาะ เห็ดผีเบอร์ ไม่เจอเห็ดเลย ป่านี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลย แม่ได้อยู่บ่ เห็ดยัง ยังไม่เจอเห็ดอะไรเลย เจอเมื่อกี้นี่หนึ่งดอก ป่านี่มันไม่ค่อยรก ป่าที่แอดเข้าตอนที่แอดไม่ได้ถ่ายคลิปนะมันรกเกิน เลยไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู โคกนี้ได้กี่ดอกแล้วแม่ ก็ยังดีนะ ยังได้สองสามดอก ไหนขอดูหน่อยไหนกระยังน่ะได้ไหม ให้ลูกดูหน่อย โหนี่ดูของแม่นะคะ จะล้นกระยังแล้ว เห็ดสับปะปิ ไม่รู้เห็ดอะไรบ้าง นึ่งจิ้มแจ่วอร่อย ยังไม่ได้เจอเห็ดเลย
เฮ็ดค่านี่ล่ะเหลียวมาแค่แว่อยู่
ใช่ล่ะ เห็ดอะไรก็ไม่เห็นนี่ เราไม่เดินห่างกันเดี๋ยวเราลงโคก เพราะว่าเราไม่เคยมา เห็ดอะไรแม่ โอ้ยไม่เห็นจะดอกคือกันยายเอ้ย บอ
เห็นแต่เฮ็ดค่ะเห็นอยู่ ดอกสองดอก
โอ้โนนโนนโนนเจอแล้ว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  เจอแล้วนี่เห็ดอะไร นี่ เห็ดอะไรแม่เห็ดก่อป่ะแม่นี่
โก
โอ้เห็ดก่ออะไรทำไมไม่สวยเลย โอ้ ห่ออยู่
ดอกสองดอกอยู่นะ หาเบิ่งอีกสักก่อน
ดินไปตาออกเนาะ
โอ้ยแบบนี้ค่อยมาก
ฮะ
ข้าพเจ้านะ
โคกนี่บ่ เป็นบางโคกเนาะ โคกนี่สมพ่อบ่มีไฟเข้าเนาะ บ่ออกบ่ หื บ่
เจ็บแต่นี่เถอะ
เนาะดินนะ ดินงามแท้ หึ
ย่างเลาะเบิ่งคนแต่
อืม เห็ดผีเบอร์ หืม อีหยังแม่ <laughs> คือกันนั่นล่ะ ไปเพิ่นว่าออกออกเพิ่นว่า ฮะ มันบ่มีเนาะ หืม พูนไปทางนี้ได้ มาทางนี้เด้อวะ เออ พูนเพิ่นว่าไปโขกไม้เพิ่นว่า ทาก้อนแม่ มาทางนี้แม่กล้อง อืม ยาย อยู่สาย ทาลูกก้อนสิลง <laughs> มานี่เด้อแม่ทางนี้ นี่เรายืนทาเฮาอยู่นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะ